บอลวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคาดหวังอะไรได้ขอในหลวงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพวกเราก็ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ พวกเราในนามทีมชาติไทยนะครับ ผมในฐานะนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และก็นักฟุตบอล ผู้บริหารทุกท่านเนี่ยก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในโอกาสที่ท่าน ทรง เฉลิมพระชนมพรรษาในในในโอกาสนี้นะครับพวกเราก็ขอ อวยพรอำนวยอวยพร ขอให้ท่านทรงพระเจริญแล้วก็มีสุขภาพพลานามัย ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราต่อไปอย่างยาวนานนะครับ ก็ น้องๆทุกคนนักฟุตบอลก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
พูดถึงทีมช้างศึกนิดนึงค่ะก่อนเดินทางไปพบกับมาเลเซียนี่เป็นยังไงคาดหวังไว้ว่ายังไงคะมองเกมหรือว่าตั้งเป้าไว้ว่ายังไงในรายการ
ก็ผมคิดว่าเราคงประมาทใครไม่ได้นะคงจะเล่นเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่แล้วก็ พยายามอย่างเต็มที่ที่จะไปเอาชนะในนัดแรกหรือเก็บคะแนนในนัดแรกกลับมาให้ได้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ คิดว่า ถ้านัดแรกเราเก็บคะแนนกลับมาได้นัดที่สองในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าเราก็คงจะ ผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ โอเคนะครับ